คำเออเออเออเอยเอาไว้เห็นที่จะต้องตายเออเออเออเอยวายชีวาเห็นที่จะต้องตายเออเออเออเอยวายชีวา
สำนักเดียวกันด้วย ให้เขา
ตอนนี้แดกสีอะไรไปเนี่ย เอาให้เต็มที่เลย
เล่นให้เข้าตาอาจารย์เด่นชัย
ถ้าเก่งจริงเออเออเออวิ่งเข้ามา ถ้าเก่งจริงเออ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 วิ่งเข้ามากูจะเข็นกูจะฆ่าเออเออมึงให้ตายกูจะเข็น
พี่ก็ระวังตัวด้วย
จะฆ่าเออ
ฉันเป็นห่วงราชโอรส
มึงให้ตาย
ระวังตัวให้ดีนะลูก
มันก็ไม่ธรรมดา มันกินกันไม่ลง รัชชานนท์ หอผัวสาม ต้นศักดิ์ หอผัวสอง
พี่พี่คะ
เด่นดวง
ระวังตัวด้วยนะพี่คะ
หอผัวหนึ่ง
ผมฉันจะดูแลลูกเอง
องค์หญิงหนีไปก่อนไม่กับพระบาท หนีก่อน
เอา เอ้